หนังสือหัดอ่านกอไก่สำหรับเด็กเล็กอนุบาลผู้เริ่มเรียน ด้านบนจะมีตำหนิตามนี้นะคะ เป็นหนังสือสำหรับสะสมนะคะ ด้านบนด้านนี้ก็จะมีรอยพับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นภาพถ่ายทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นภาพวาด